ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาศึกษาดูงานก็วัดป่าเขาน้อย เขากระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บรรยากาศสวยงามมาก ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เหมาะสำหรับผู้คนที่สายธรรมะ สายอนุรักษ์ ครับสวย
โอเคอ่ะฉะนั้นพวกเราถ่ายรูปหมูก่อนแล้ว ครับยังใส่รองเท้าก่อนก็ได้ครับเนาะ
เอาแล้วทางนู้นมันหนักกว่าทางนี้ มาทางนี้
อ้าว
ไม่ใช่ชัดหน้าเบอร์หลังนะพี่เช็คก่อนนะ
ไม่เช็คแล้วเช็คแล้ว
เจ็บปวด
ครับบรรยากาศรอบๆครับ มีแต่ป่าเขา สวยมาก ครับ เป็นพระเจดีย์บรรจุพระบรมราศีริกธาตุครับ บรรยากาศรอบๆครับเป็นป่าเขาครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับผมได้เข้ามาบริเวณของวัดป่าเขาน้อยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ครับนี่บริเวณชั้นสองมีลาน
โอ้ยเปียกเลยตายแล้ว
เปียกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมาผ้าอันตากไว้นี่เด้อ
เอาโอ้ถ้าเปียกอะ
เปียกดิเปียกนี่ไม่ต้องถอดทิ้งอ่ะ
เนาะมันจะมันนั่นแล้วมันไม่ได้แล้วมันเดินตีเปล่าสู้เดินตีเปล่าไม่ได้
โอ้ยถอดไว้สู
บรรยากาศรอบๆครับ ไม่เป็น
นำสวดสิ
หลังจากไหว้พระครับ นั่งสมาธิกันเสร็จก็ ครับ นี่อุปกรณ์ที่พระอาจารย์เคยใช้นะ มีช้อนมีนาฬิกา มีแว่นตา มีดครับ สมัยเดินป่าเดินธุดงค์ครับ
ผู้ชายอย่างเงี้ย
รองเท้าด้วย เป็นพิพิธภัณฑ์เก็บไว้ให้ลูกหลาน ได้ชมได้ดูกันต่อนะ ครับพระอาจารย์
ไม่บังครับ
ครับ พระบรมสารีริกธาตุ
จะได้สวยกว่าก๊อฟ
กระเป๋าไว้ข้างหลัง
ไม่จริงๆทีนี้ต้องมานั่งทางนี้พี่นั่งทางนี้ถึงจะถูก
พนมมือหนึ่งสองสาม
ใช่แต่ว่าเห็นไหมเนี่ยโจรจะทำไง
พี่เสนอลูกพี่เสนอถอย ได้ค่ะ นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าค่ะ นับกันหนึ่ง หนึ่งสองสาม